าน
เออ
ทุเรียนภูเขาไฟ
เออ
แต่
ออก
ออกมาแล
มาแล้
้
ไม่
ว
ว
ฟังเสียงแล้วเว้ยแต่ไม่กรรมการเปิดออกมาปล่อยออกมาก็ผายกันหน้าตาออกตุ่มตันหลันชักแล้วตันหลันชักแล้วไอ้หลันนรกไอ้หลันนรกล่องน้ำแดงเหลือดีเป็นธรรมดาพญาชาระวันสิริโอของท่านนายกบุญมีแก้วกระพลตำบลไผ่ขวางจังหวัดพิจิตรร่องน้ำแดงผายกับเรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าทีมงานสีสตึกร่องน้ำเงินเรือนายกกิ๊บนายกกิ๊บเจอแล้วนายกบุญมีต่างคนต่างผายต่างคนต่างบนต่างคนต่างบิดดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงชาละวันพญาใหญ่พญาชาละวันไอ้เคไลกุมพีไลแห่งจังหวัดพิจิตรจะทำอะไรเรือเก่งนายกกิ๊บได้ไม่ได้ผายบี้กันมาผายบี้บี้กันมา
เอาละครับประมาณสามร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าสบายสบายครับแต่ยังไม่รู้นายกไหนจะสบายครับนายกสตึกหรือว่านายกนายกพิจิตรครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพญาชลวันพญาชลวันสิ่งที่โอภัยแรงจะแสงหนีจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เอาแล้วครับไม่แน่ซะแล้วไม่แน่แล้วสีสีจะตึกคิ้วแล้วสีจะตึกคิ้วแล้วนายกกิฟนายกกิฟพิวนายกบุญมีแน่นอนครับเที่ยวนี้
ดูสิว่านายกบุญหมีเที่ยวแรกชนะได้เที่ยวนี้ทำท่าไม่ค่อยดีทำท่าไม่ค่อยดีเพราะว่าสีสตึกมาแรงสีสตึกมาแรงสีสตึกมาแรงนายกเก็บหนีนายกเก็บหนีนายกเก็บหนีเข้า เส้นชัยครับ
ครับผลการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน ร่องน้ำน้ำเงินครับสีสตึกเป็นฝ่ายชนะสีสตึกเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับ